สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่ร้านผักถุงละ10 บาทนะ ที่หน้าโรงงานพี่ญาคนรุมคลองสามนะ บอกเลยว่าร้านผักร้านนี้ถูกนะ ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็สดๆเลยมาจากจังหวัดตาก เดี๋ยวจะพาไปดูที่ร้านกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่าเขาขายผักอะไรกันบ้างนี่ให้มาดูเลย
2 1 2 3 4 5 อย่างเดียวนะคะ
นี่ให้ดูนะ เป็นถุงๆแบบนี้เลยนะ สดๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรายการนิดนึงนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่ให้มาดูนะ อย่างที่ร้านนี้คือมาจากจังหวัดตากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีผักอะไรมาขายบ้างคะ
อ๋อมีกะหล่ำกะลุยอะค่ะผักกาดขาวค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีพริก
มีพริกมีมะเขือมะเขือตัวนี้เป็นมะเขือป่าค่ะ
มะเขือ อ๋อ
มะเขือเก็บในป่าเลยค่ะ
ค่ะ
คือพ่อเก็บมาแล้วก็พ่อมาฝากให้ขายให้พ่อ
แล้วก็มีแตงกวา
มีแตงกวามีมะเขือ
โอ้ มีข้าวโพดอันนี้คือ10 บาททุกอย่าง
มีข้าวโพดค่ะ ใช่ค่ะ10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
อย่างวันหนึ่งนี่เอามาขายเยอะแค่ไหนคะ
กะหล่ำตันหนึ่งค่ะ
โอ้ตันหนึ่งนะ
ค่ะผักกาดขาวก็ประมาณ 200 โล
เยอะมาก ค่ะ อย่างที่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไปขายที่อื่นมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจะมาที่โรงงานพี่ญาคนรุม
อ๋อฝนขายอยู่ตลาดสี่มุมเมืองอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ขายส่งอยู่สี่มุมเมืองค่ะ
แล้วก็มาขายที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันเงียบมัน
ค่ะ
ผ่านราคามันไม่ค่อยดีไงแล้วทุกคนมากันเยอะ
อืม ค่ะ
ก็เลยระบายไม่ได้
นี่เดี๋ยวให้ดูเลยว่าผักนะ ใหญ่ๆเลยนะคะ อย่างหัวกะหล่ำปีนะหัวใหญ่ๆนะผักกาดขาวนี่หัวใหญ่ๆเลยนะคะ
นี่ค่ะ
สดๆมาเลยนี่ใหญ่มาก
เดี๋ยวให้ดูค่ะ
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้15 บาทจ้ะ
โอ้ย15 บาท 15 บาทเองคือโลครึ่งนะผู้ชมคะ คือถูกมากนะ
เอาหัวนี้นะคะ
ใครที่มาที่โรงงานพี่ญาคนรุมอ่ะมาซื้อน้ำพริกอ่ะเขาจะต้องซื้อผักร้านนี้ไปนะคะ คือขายถูกจริงๆนี่ให้ดูนะเขาขายนี่กะหล่ำปีนี่เป็นตัน ตันหนึ่งนะคะ จริงๆอ่ะเขามาเยอะกว่านี้เขาก็ขายหมดนะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยลูกค้าเขาก็จะซื้อค้าๆกันไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนหนึ่งก็จะซื้อไม่ต่ำกว่า50 บาท
นี่
ก็ได้5 อย่างค่ะ
สุดยอดสุดยอดให้ไปดูหน้าแผงเลยเนี่ยให้ไปดูนะ คือผักเยอะมากสดสดเลยนะคะ
ค่ะ
จาก
10 บาทจ้ะ
ที่จังหวัดตากนะเขามาขายนะคะ
หัวละ10ค่ะ
ถือว่าเป็นร้านผักคนรุมนะที่นี่นะ ขายถูกนะคะ แล้วก็ผักสดๆเลย
มะเขือยังไม่มีค่ะ
หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดหรือว่าเป็นกะหล่ำปลีกิโลละ10
ขอบคุณค่ะ
บาท ถูกมาก ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะ นี่ ใครมานะคะ ที่โรงงานน้ำพริกพี่ญาคนรุมที่คลองสามปทุมธานี ต้องอย่าพลาดนะ ต้องมาซื้อผักร้านนี้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ เลือกเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะ ถ้าเล็กมากก็จะเป็น2หัวค่ะ
นี่ให้ดูให้ดู สดสด คือมาสดสดเลยนะคะ มาซื้อไปทำกับข้าวได้เลยหลายวันเลยนะคะ ถูกมาก นี่เอามาฝากกันนะคะสำหรับผักนะคะ ร้านเจ๊ฝน นี่ถ้าบอกว่าใครอยากจะสั่งผักก็ได้ใช่ไหม จะสั่งผัก
สั่งได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยฝากร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะฝากหลังด้วยนะคะ 0936624030 ค่ะ
นี่โทรมาสั่งได้เลยนะคะ เจ๊ฝนนะคะ อยู่ที่หน้าโรงงานพี่ญาคนรุมคลองสามปทุมธานีค่ะ